เนาะ ก็จะถามจ็อกกี้แม่ง อืม นี่แหละ
บอกด้วยมาอะไรนะ
อืม
พูดสิ
ซ้อมเสร็จละ รักชลาลัย อ่า เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา ชัยโยเดี๋ยวถามเลยถามชัยโยเลยถามชัยโยเลย อืม บาสเป็นไงบาสลูก ดีไหม อืมซ้อมดีนะ อืมดูไปเดินมือ
ถ้าคนเลี้ยงนี่
เดี๋ยวดูนันทวันถ่ายเก็บนันทวันกัน มาดูมาลักชลาลัย ข้ออัศวโยธิน ถึงคอกเลยครับนี่หลังจากพักซ้อมมาแล้วก็ นี่ครับโอ้การเลี้ยงดูกินง่ายครับ ให้ดูสีสันเนื้อตัวม้าเป็นยังไงอืมม้าน่ารักดีด้วยครับเมื่อเช้าซ้อมดีเมื่อเช้าซ้อมดี ไปเห็นอะไรซ้อมดีเลย ดันดีมากเอ่อชัยโยผู้ซ้อม คุณสันติครับ
สีแดงแข้งดำ
สสถิติการวิ่งม้าตัวนี้เป็นยังไงฮะ
คือสถิติม้าตัวเนี้ย จะเสียเปรียบเฉพาะ สรีระรูปร่าง ฟอร์มการวิ่งสามสิบสองเส้นครึ่งนะครับเคยทำไว้หนึ่งสิบเก้าซึ่งถือว่า หามา ทำเวลาในเกณฑ์นี้เป็นม้ารูปร่างเนี้ยน้อยมาก
อืม
นะครับเป็นม้าอีกหนึ่งข้ออีกหนึ่งตัวที่ต้องติดตามเพราะเป็นม้ารูปร่างเล็กๆเมื่อกี้เราก็ให้ชมแล้วนี่เป็นอีกหนึ่งม้าที่ตัวไม่ใหญ่ นะครับอาจจะมีอะไรใหญ่ๆให้เป็นแฟนอาชานะครับเนี่ยวันนี้เราพามาดูสถิตินั้นไม่ใช่ว่าทำมาด้วย ง่ายๆล่าสุดชนะน็อกม้าเทศหนึ่งยี่สิบแล้วก็ลงไปยื่นร่างกายนะครับเมื่อเช้าเรา เอ่อเห็นเห็นกันแล้ววันนี้เรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับฉะนั้นฟอร์มสามสิบสองเส้นครึ่งกับสี่สิบหกเส้น เราอาจจะเปรียบเทียบกันไม่ได้ แต่มาดูกันถึงจะชั้นอาจจะเป็นรองสักหน่อยชั้นสองเป็นม้าชั้นสอง แต่วิ่งกับม้าเทศไว้
คือตัวนี้เป็นเป็นลูกของกัปตัน
จับดัน
ฟาร์มชัยโย
ความชโย
ก็ ก็ก็เขามีก็มีเข้ามาแล้วมาก็กับพ่อพ่อกัปตันเนี่ยเคยชนะดาร์บี้แล้วเหมือนกันคืออาจารย์เกรียงไกร
เข้ามาแล้ว ดูดูไว้เนี่ยดูนั่นส่งสายตาเลยดูดิส่งสายตาให้กล้องหน่อยให้ให้เอานั่น
แต่ดูเอาไว้จะนี่คือนี่ อืมน่ารักไหมครับเชื่องด้วย
เห็นไหม เออส่งสายตาให้แฟนๆอาชาเลย
แต่การวิ่งนี่ใจเกินร้อยนะครับมาตัวนี้ครับ ครับเนี่ยดูแล้วน่าจะเลี้ยงดูง่าย
นี่นะครับ มนต์เสน่ห์ของม้านะครับมนต์เสน่ห์ของม้า
อืม
ครับมนต์เสน่ห์ของม้านะครับ
ครับ นะแล้วทีนี้เราก็จะไปหาดูตัวต่อไปกันครับปั๊บตามไปครับ